ถามว่าเครื่องยนต์น่ะถ้าไม่ใช้น้ำยาเลยใช้น้ำเปล่ารถวิ่งได้ไหมได้ แต่ว่าพังเร็ว
ทำไมถึงพังพี่
เอ้าบางทีมันก็เป็นสนิมข้างในไอ้ตัวน้ำยาหล่อเย็นพวกนี้สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยนะคือมันมีสารที่ที่ที่ป้องกันสนิมในเครื่องยนต์
ครับหันแรงสบายมือ
โอ้ยไม่ต้องออกแรงมากเลยถ้าฉีดตัวนี้แล้ว
<laughs>
ฉีดตัวนี้แล้วจะทำให้คลายง่าย
พอเราใส่เข้าไปในถังปุ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งตามท่อทางเดินไป
อืม อ่าลายน้ำมัน
แต่อย่างแรกเนี่ยมันไม่กัดซีลยางที่ปั๊มน้ำมันก่อน
คือออกแบบมาสำหรับงานนี้โดยเฉพาะ
อ่าใช่ ช่องว่าง clearance ระหว่างเกลียวเนี่ยตัวนี้มันจะเข้าไปอยู่ในช่องว่างลดการรั่วของกำลังอัดแล้วก็ทำให้งานสองชิ้นที่ในเกลียวเนี่ยที่หมุนเข้าไปเนี่ยมันไม่ติดกันแล้วเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกเราจะเจอปัญหาคือบางทีเบรกติดสไลด์ติดอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลย
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้กลับมาพบกับเราสามคนนะครับวันนี้ full team นิดนึงนะครับวันนี้เราจะพามาดูสินค้าใหม่ๆเป็น new product นะครับของแบรนด์
อืม
RAVENOL นะครับจากประเทศเยอรมนีครับผม
เยอรมัน เดี๋ยวเรามาเริ่มจากที่เป็นกระป๋องกระป๋องกันก่อนครับพี่บอย
อืมเอากระป๋องแรกเลยก่อนไหมอันนี้คือสเปรย์ล้างเบรกสเปรย์ cleaner เบรกนะครับไอ้ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับการใช้ในอู่มากเลยเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกเราจะเจอปัญหาคือบางทีเบรกติดสไลด์ติดอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะฮะในการล้างเบรกแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือคราบสกปรกคราบเปื้อนตามน็อตต่างๆน้ำมันเครื่องตัวนี้จะฉีดล้างปุ๊บแห้งทันทีอันนี้
มันคือเบรก part cleaner นะครับไม่จำเป็นเฉพาะเบรกอย่างเดียว
ใช่ครับ ใช่
part ชิ้นส่วนใดๆก็ตามที่เป็นโลหะนะครับ
ครับ ครับ
ฉีดได้หมด
ครับอันนี้คือ
สมมุติว่าเรายกรถเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเสร็จใส่น็อตปุ๊บฉีดล้างก่อนเพื่อว่า
อือฮึ อืม ถูกต้อง
คราวหน้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำมันมันรั่ว
ใช่ครั้งต่อไปเวลาการกลับมาดูเราจะได้รู้ว่าเอ้ยมันยังรั่วอยู่ไหมถูกไหมอ่ามันมันก็เหมือน
ครับ อ่า
retest เหมือนกันนะนะทำความสะอาดอันนี้แนะนำเลยนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นตัวกำจัดสนิม
ครับบอย อ่า
กำจัดสนิมเวลาที่เราเจอน็อตที่มันเป็นสนิมมากๆแล้วมันคลายยากหรือจุดตรงไหนก็ได้ที่เป็นสนิมที่เกี่ยวกับเกลียวแล้วมันคลายยากเราจะใช้ตัวนี้ฉีดเข้าไป
ครับ ครับ อืม
ฉีดแล้วแช่
อ่า
ครับ
ไปแป๊บนึง
ทิ้งไว้สักพักนึงมันจะไปทำการกัดกร่อนสนิมในตัวน็อตต่างๆหรือเกลียวต่างๆเพื่อทำให้เราเนี่ยถอดชิ้นส่วนงานหรือถอดน็อตตัวนั้น
ครับ อืม
ง่ายขึ้น
ง่ายขึ้นและลดความเสียหายของเหลี่ยมมุมเกลียวน็อตนะครับ
อ่า อ่าครับ หันแรงสบายมือ
โอ้ยไม่ต้องออกแรงมากเลยถ้าฉีดตัวนี้แล้ว
<laughs>
ฉีดตัวนี้แล้วจะทำให้คลายง่ายเหมาะสำหรับ อู่หรือว่างานบ้านก็ได้นะครับเอาไปใช้ในงานบ้านก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสเปรย์ซิลิโคนเวลาที่เขาทาเคลือบผิวยางหรือพลาสติกยางพลาสติกเพื่อให้เกิดมันวาวสวยงามแล้วก็คงสภาพของพลาสติกยาง
ช่วยหล่อลื่นยางด้วย
นะครับช่วยหล่อลื่นยางด้วย
ครับ
นะฮะอันนี้จะทำให้
ไม่ว่าจะเป็นอะไรยางขอบประตูอ่าคอนโซลภายในได้ไหม
ใช่ นะฮะ ได้ครับ
ครับ
หรือแม้แต่พวกฝาครอบเครื่อง
คอนโซล ฝาครอบเครื่องนะ
ครับที่มันเป็นสีดำๆพอเราใช้งานไปมันเป็นสีขาว
เรา เราจะเจอเวลาเราไปล้างรถเวลาล้างรถปุ๊บเนี่ย ร้านนั้นเราเขาชอบพ่นพ่นที่ฝาครอบเครื่องมาเนี่ยแต่ตัวนั้นมันก็จะทำให้เวลามีฝุ่นมีอะไรไปติดได้เยอะนะแต่ตัวนี้ฉีดปุ๊บมันจะแห้งทันทีมันจะทำให้ไม่มีฝุ่นมาติดค้างเวลาแห้งปุ๊บเวลาฝุ่นมาเกาะมันก็จะลื่นไป
อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วที่สำคัญคือรักษาสภาพของพลาสติกและยาง
คือซิลิโคนเนี่ยไม่กัดยางไม่กัดพลาสติกแน่ๆ
อืม ถูกต้องอันนี้แนะนำเลยนะครับนะฮะอันนี้คือครีมเป็นครีมครีมล้างมือ
นะครับ อ่า
ครีมล้างมือ
ครีมล้างมือในงานช่างเวลาช่างทำงานในอู่นะครับมือเขาจะเลอะมากเลอะมากปุ๊บเวลาไปล้างแฟบหรือล้างอะไรก็ช่างต่างๆนั้นมันออกออกไม่หมด
ก็ออกไม่หมด
ครับ
แต่ครีมตัวนี้นี่มีที่ปั๊มนี่นี่นี่มีที่ปั๊มใส่ปั๊มปืด กดหน่อยเดียวถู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 มันจะล้างคราบน้ำมันเครื่อง
แล้วก็
คราบสิ่งสกปรกออกหมดเลย
ในตัวเนื้อครีมเองก็มีเม็ดสครับเป็นเม็ดเล็กๆช่วยให้
อ่าสครับ ทำช่วยมือ
ล้างออกง่ายขึ้น
อ่าล้างออกง่ายนุ่มแล้วเสร็จเรียบร้อยพอเราเราเราเช็ดล้างเสร็จเราก็ไปล้าง
อืม
ล้างเสร็จแล้วเกลี้ยงเลยหลายๆอู่ชอบใช้เพราะว่ามันล้างออก
ถนอมถนอมมือนะครับ
หนอมมือนะครับอันนี้แจ๋วเลยนะครับฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวต่อมาอันนี้อะไรเนี่ยซ่อนอยู่เล็กๆเนี่ยพี่บอย
อ๋ออันนี้แจ๋วเลยอันนี้คือน้ำยาล้างกระจก
อืม
น้ำยาล้างกระจกเวลาเราฝนตก กระจกหน้ารถเรามันจะสกปรกนะครับ เราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปในถังพักน้ำปัดน้ำฝน
หมดขวด
ขวดขวดหนึ่งขวดหนึ่งก็คือกระปุกหนึ่งประมาณ
อันนี้ห้าสิบมิลลิลิตรก็คือห้าสิบซีซี
ใช่ครับมันจะอยู่ประมาณสามลิตรถึงถึงห้าลิตรอยู่ประมาณนี้แต่แต่ละกระปุกใส่เข้าไปเลยหมดกระปุกเวลาวิ่งไปเจอโคลนเจออะไรสาดเต็มกระจกปุ๊บกดปึ้งมันก็จะฉีดผสมน้ำฉีดออกมา
อืม ครับ แล้ว แล้วเอ่อพวกแมลงติดกระจกเวลาเราขับต่างจังหวัดอย่างเงี้ยถูกไหม
ออก ออกออกออกหมดเลยออกหมดเลยแล้วสะอาด
ครับ
นะครับแล้วก็รักษาสภาพความลื่นของใบปัดน้ำฝนได้ด้วย
อืม
อ่ามันก็ทำให้ปัดลื่นแล้วก็
ผลิตผลิตที่ไหนเนี่ย
อันนี้
Made in German
อันนี้ของเยอรมันนำเข้า
อ๋อ ครับ
อันนี้คือนำเข้าของเยอรมันเลยราคาก็ไม่แพงด้วยเวลาฝนตกสาดมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยพอยกฉีดปุ๊บเนี่ยนะเอี่ยมเลยสะอาด
ใส่
คือเพิ่มเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่เวลาเราจะต้องการชำระล้างหรือเอ่อกำจัดคราบที่กระจก
เลยใส่เก้งเลย ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องช่วยได้เยอะผมบอกเลยว่าช่วยได้เยอะเพราะว่าผมลองใช้แล้วพอวิ่งไปเนี่ยโหมันมันกระจกมันมันคนละเรื่องกันเลยอ่ะอันนี้รักษาสภาพยางปัดน้ำฝนได้ด้วย
ครับ อืม ครับ
นะครับอันนี้แนะนำราคาไม่แพง
อ่ะ
อืม
อะไรนี่คืออะไร
นี่คืออะไรเดี๋ยว
อ่านภาษาเยอรมันไม่ออก
อ่าอ๋ออันนี้อ่านว่า copper paste ครับเป็นจาระบีทองแดงนะครับทำหน้าที่
อืม
อืม
หนึ่งก็คือเป็นหล่อลื่นนะครับก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือทนความร้อนได้มากกว่า
อือหือ
หนึ่งพัน องศา
ขึ้นชื่อว่าจาระบีแต่มีส่วนผสมของทองแดง
ใช้
ทองแดง
แสดงว่ามันต้องเป็นเฉพาะงานเฉพาะด้านด้วยถูกไหม
ใช่
ใช่
จะเป็นงานอย่างเช่นที่ต้องการการหล่อลื่นแล้วก็ทนความร้อนเช่นคาเจียวหัวเทียน
ครับ ครับ อืม
มันต้องการการการติด
การติด อืม
ต้องการการติดช่องว่าง clearance ระหว่างเกลียวเนี่ยตัวนี้มันจะเข้าไปอยู่ในช่องว่างลดการรั่วของกำลังอัดแล้วก็ทำให้งานสองชิ้นที่ในเกลียวเนี่ยที่หมุนเข้าไปเนี่ยมันไม่ติดกัน
ครับ เรียกง่ายๆว่าดีทั้ง
อ่า
ตอนติดตั้ง
ครับ
และตอนถอดออก
ใช่ตอนถอดก็จะง่ายเพราะว่าโลหะสองชิ้นที่มันเข้าไป
ถอดก็จะไม่ลำบาก
ครับ
หากันมันจะไม่ติดกันเออ
จริงๆไม่ใช่แต่เกลียวหัวเทียนอย่างเดียวนะครับเกลียวท่อไอเสียก็ใช้ได้นะครับ
นี่ ครับ ฮะ ทุกอย่างที่เป็นเกลียวเกี่ยวกับความร้อนอ่าเพราะว่าความร้อนเนี่ยมันมันพอร้อนสูงๆเนี่ยมันจะทำให้โลหะสองอย่างที่ไปเกลียวเข้าไปเนี่ยมันจะละลายติดกัน
ครับ ครับ เนี่ย
แต่ตัวนี้จะลดปัญหานี้
เวลาเราเปลี่ยนออกซิเจนเซนเซอร์นะ
อ่า
จะมีจระบีทองแดงแถมมาในชุดออกซิเจนเซนเซอร์ด้วย
ใช่นิด
แค่
นิดนึงครับ
เดียว นะฮะ
ทาบางๆก่อนนะครับไม่ต้อง
นั่นแหละ
ใช่แล้วก็เกลียวน็อตเบรก
ทาหนา
อ่ะ
อ่าเพราะว่าเกลียวน็อตเบรกมันมันมันความร้อนมันสูงอันนี้อันนี้ดีเลยครับ
ตัวเดียวกัน ครับ ใช่
อ่าตัวนี้ Engine Cleaner
นี่ครับ เขียนว่า Engine Cleaner เลยครับ
อืม
ชื่อตรงตัวเลยครับเอาไว้ทำความสะอาดเครื่องยนต์
ชื่อตรงตัว ครับ
<laughs> ครับ
คือทาข้างนอกใช่ไหมบอย
ไม่ใช่เอาใส่เข้าไปในเครื่องยนต์
อ่าคือเทใส่ในน้ำมันเครื่องก่อนถ่ายนะครับ
ครับ
ก็จะไปล้างพวกคราบตะกันคราบเขม่ายาเหนียวทั้งหลายที่ติดอยู่ใน
อืม ในเครื่องยนต์
ช่องทางเดินน้ำมัน
ครับฮะ
ก็
ขยายความนิดหนึ่ง Engine Cleaner เนี่ยหรือเราเรียกว่าน้ำมัน flushing ก็ได้นะครับ
อ่า
อืมอ่านี่เขาเรียก
แต่เป็น
flushing เครื่องยนต์
แต่แต่เป็นน้ำมัน flushing แบบประเภทที่เราจะต้องใส่ไปในน้ำมันเครื่องก่อนถ่าย
ติดเครื่องทิ้งไว้สักสิบนาที
อ่าเดินเบาประมาณสิบนาทีถึงสิบห้านาทีแล้วแต่ความสกปรกนะครับ
ใช่ มันจะวิ่งเข้าไปล้างภายในเครื่องรูต่างๆลายน้ำมัน
ครับ ตัวนี้ จริงๆไม่อันตรายต่อต่อเครื่องยนต์แม้ว่าจะถ่ายออกมาแล้วอาจจะมีตกค้างอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์
ไม่
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสาร detergent ตัวหนึ่ง detergent คือสาร
ชะล้าง
ชำระล้างนะครับพวกสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่ภายในเครื่อง
อือฮึ สารพวกนี้มันก็จะถูกผสมอยู่ในน้ำมันเครื่อง
มันเครื่อง
มีอยู่แล้ว
ปกติอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าสัดส่วนที่ผสมอยู่ในเครื่องมันจะไม่เยอะนะครับนะ
นะครับ นิดนึง นิดนึงนิดนึง
อันเนี้ยเมื่อน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนใหม่ๆเนี่ยสารพวกนี้มันยังคงสภาพดีอยู่
อืม ใช่
แต่พอเราใช้ไปถึงอายุงานเนี่ย
หมื่นโลหมื่นห้าพันโล
ไอสาร detergent พวกนี้มันก็เสื่อมสภาพตัวนี้มาช่วยนะครับเติมเข้าไปก่อนที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องในกรณีของวิ่งเลยระยะ
หมดสภาพอ่าหมดสภาพ อืม
น้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพ
หรือใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้ออะไรมาก็ไม่รู้
ไม่ค่อยถ่ายลืมถ่ายอะไรประมาณอย่างนี้เนี่ยอันนี้
อืม นะตัวนี้ช่วยได้นะครับ
ครับครับ
ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปใหม่
ใช่
ให้มันทำงานได้อย่างเต็ม
ใช่
เต็มประสิทธิภาพใช่
ประสิทธิภาพมากขึ้น
ก็ในในเครื่องยนต์บางตัวที่ที่เขาไม่ค่อยได้ถ่ายมันจะเกิดตะกันเกิดคราบเหนียว
คราบเหนียว
ครับ
ที่ไปตันในลายน้ำมัน
ฮะ
ครับ
อ่าพอมันเข้าไปถูกชะล้างในลายรูน้ำมันรูเล็กๆเนี่ยของในในเครื่องยนต์เนี่ยมันจะทำให้ละลายออกไปเสร็จแล้วน้ำมันเครื่องวิ่งไหลลื่นดีนะครับ
ยกตัวอย่างเห็นได้ชัดที่สุดเครื่องยนต์ที่เป็นระบบไฮดรอลิกวาล์ว
อืมอ่าไฮด
อ่า
ตัวนี้
รอลิกวาล์วใช่
ช่วยกำจัดสิ่งสกปรกที่ตกค้างอยู่ในช่องทางเดินน้ำมันของตัวไฮ
ช่องทาง
ถูกต้อง
ดรอลิก lifter เนี่ยทำให้มันทำงานได้สมบูรณ์ขึ้น
ถูกต้อง
ใช่ไฮดรอลิกวาล์วมันสำคัญ
เครื่องวาล์ววาล์วก็จะเงียบขึ้นตอบสนองได้ดีแน่นอน
ใช่ ไฮดรอลิกวาล์วมันใช้ใช้ตัวแรงดันน้ำมันเครื่องมาเป็น
แรงดันของน้ำมันเครื่อง
ก็
หลักสมมุติว่าถ้าเกิดรูลายน้ำมันเครื่องอุดตันเดินไม่คล่องเดินไม่ดีทำให้แรงดันน้ำมันเครื่องมันมันเสีย
ยกไม่ดี
อืม
ไปเนี่ยนะ
ระยะยกวาล์วก็เปลี่ยนไป
ใช่อันนี้ช่วยได้เยอะ
นะครับ โอเค
นะครับ
อ่านภาษาเยอรมันไม่ออกแล้วพี่ไอ้
<laughs>
อ่านเป็นภาษา Petro Performance พอ
เนี่ย
โอเค
นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นน้ำยาล้างหัวฉีดของเครื่องยนต์เบนซินนะครับ
อืม
แยกง่ายๆครับมีดีเซลด้วยแต่ว่าของเบนซินจะเป็นสีฟ้าของดีเซลจะเป็นสีม่วง
เทล้างข้างนอกหรือไหม
ก็ได้พี่
ไม่ใช่เอาใส่เข้าไปในถังน้ำมัน
ทั้งสองตัวนะครับ ก็คือใส่เข้าไปในถังน้ำมัน
ทั้งสองตัว
อืม
ครับดีเซล
นะครับทำหน้าที่
ก็ใส่ถังน้ำมันดีเซลเบนซินก็ใส่น้ำมันเบนซินนะครับอย่าไปปนกัน
สี อย่าสลับกันนะ
ไปใส่ในน้ำมันเครื่องไม่ได้ครับ
อืม
ก็พอเราใส่เข้าไปในถังปุ๊บเนี่ยมันก็จะวิ่งตามท่อทางเดินไปนะครับ
ครับ อืม อ่าลายน้ำมัน
แต่อย่างแรกเนี่ยมันไม่กัดซีลยางที่ปั๊มน้ำมันก่อน
คือออกแบบมาสำหรับงานนี้โดยเฉพาะ
อ่าใช่ สำคัญเลยสำคัญเลย
ได้
มันก็จะวิ่งผ่านไปที่ปั๊มผ่านไปที่หัวฉีดนะครับ
เพราะว่า
ก็จะล้างตั้งแต่หัวฉีดตัวปั๊มเอง
ครับ
แล้วก็วิ่งไปถึงปลายหัวฉีด
ครับ
เข้าห้องเผาไหม้ล้างวาล์วล้าง
จริงๆสารพวกนี้มีอยู่ในน้ำมันเชื้อเพลิงอยู่แล้ว
ลูกสูบ ถูกก็
อืม
เพียงแต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะใส่ลงไปในน้ำมันได้ในปริมาณเยอะๆหรอก
อืมอันนี้
มันแพง
ใช่ต้องแพง
เอาไปเพิ่มไปเติมและอย่างหนึ่งในในน้ำมันบางทีมันค้างถังนานมันหมดสภาพเอาตัวนี้เข้าไปเพิ่มไปเติม
ครับ อืม ใช่ใช่
เวลาวิ่งไปที่ลายหัวฉีดปุ๊บเนี่ยภายในหัวฉีดเนี่ยระบบของภายในหัวฉีดเนี่ยมันจะถูกล้างพวกเขม่า
อืม
เขม่าค่าเผาไหม้จากจากเวลาจุดระเบิดมันก็จะมีกลับมาบ้างหรือน้ำมันสกปรก
ครับ ครับ ครับ
ใช่
ในน้ำมันสกปรกไอ้ตัวนี้ก็เข้าไปล้างในลายน้ำมัน
ครับ
ก็ทำให้หัวฉีดเนี่ยฉีดเป็นฝอยละอองฝอย
ได้ดีขึ้น
ใช่แล้วก็หัวฉีดใช้งานได้นานขึ้น
ก็
สำหรับเครื่องยนต์ที่ยังไม่มีอาการหัวฉีดตันไม่มีอาการเสื่อมสภาพของหัวฉีดนะครับพวกนี้ช่วยได้
นะครับ ก็เป็นเป็นการ maintenance ไงนะ
เป็นการเป็นการบำรุงรักษา
บำรุงรักษาครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยน้ำมันในบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งเบนซินหรือดีเซลเนี่ยมีส่วนผสมของพวกที่เป็น
อืม
bio ทั้งหลายนะครับ bio เนี่ยสิ่งที่มันจะตามมาก็คือ
อืม อืม มียางเหนียว
ความชื้นความชื้นน้ำ
น้ำ ความชื้นนะครับ
ใช่
ถ้าน้ำเนี่ยเข้าไปอยู่ในปั๊ม ดีเซลเป็นไงพี่ติ๊ก
ก็เอ่อถ้าไม่เยอะไม่เป็นไรแต่ถ้าเยอะเนี่ยมีผลแน่นอนอาจจะเจอ
ก็สนิม
knocking สนิมอ่าโอเค
เคเคเคอืมอืมฮึ
อ่าครับนะครับ
ตัวของเบนซินเนี่ยใช้กับเครื่องยนต์ที่เป็นระบบฉีดตรงได้ด้วย
อืม
ใช่
Direct Injection
รองรับ จีดี
ใช่
ไอ นะครับ
ครับอืม
นะครับก็จะเอ่อสองตัวนี้แยกกันใช้นะวะนะครับระหว่าง
อย่าเติมผิดนะ
อ่ะระหว่างเบนซินกับดีเซลนะครับต่อมาครับแกลลอนใหญ่ๆนี่ พี่ไอ้คืออะไรอ่ะ
ก็สารพัดน้ำยาหล่อเย็นครับต้องบอกว่าสารพัดจริงๆเพราะว่าสารพัดสี
อืม สำหรับภาษีใช่
น้ำยาหล่อเย็นจำเป็นไหมครับ
จำเป็นดิจำเป็นดิน้ำยาหล่อเย็นต้องจำเป็นอยู่แล้วเพราะว่าถามว่าเครื่องยนต์อ่ะถ้าไม่ใช้น้ำยาหล่อเย็นใช้น้ำเปล่ารถวิ่งได้ไหมได้แต่ว่าพังเร็ว
ได้
ทำยังไงพี่
เดี๋ยวจะมองภาพไม่ออกทำไมถึงพังพี่
เอ้าบางทีมันก็เป็นสนิมข้างในไอ้ตัวน้ำยาหล่อเย็นพวกเนี้ยสิ่งที่เห็นชัดเจนเลยนะคือมันมีสารที่ที่ที่ป้องกันสนิมในเครื่องยนต์เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะทำให้ชิ้นส่วนภายในของเครื่องยนต์เนี่ยเป็นสนิมพอเป็นสนิมมันก็เป็นตะกอนเป็นตะกรันไปสะสมใช่
ครับ ครับ
นึกลองนึกถึงกาต้มน้ำเนี่ย
ไหม อ่าได้ถูกต้องถูกต้อง
กาต้มน้ำเราต้มใช้ไปเรื่อยๆปุ๊บข้างในก็เป็นตะกันสีน้ำตาล
กากาต้มน้ำนะครับท่านใดที่ใช้น้ำประปา
อืม
ต้มน้ำดื่ม
จะเห็น
จะเห็นว่ามันมีตะกันเกาะเป็นขาวๆอยู่ในกาเลยแต่
ถูกต้องครับ
เจ
แต่คงไม่มีใครเอาน้ำประปามาต้มหรอก
ครับ
ยกเว้นซะว่าท่านใดใช้เตารีดไอน้ำครับ
อืม
แล้วใช้น้ำประปานะครับท่านจะเห็นชัดเจนครับ
อันนี้ชัดเจน แล้วก็สิ่งที่มองเห็นสุดท้ายเลยชัดเจนนะมันรั่วตรงไหนเราจะเห็นสีตรงนั้นไม่ว่าคุณจะใช้สีชมพูไอ้ตรงนี้ที่มันรั่วมันก็จะเป็นคราบสีชมพูคุณจะใช้สีฟ้ามันรั่วตรงนั้นก็จะเป็นสีฟ้า
ครับ ครับ
ทำให้เราตรวจสอบได้ง่าย
น้ำยาหล่อเย็นเนี่ยจำเป็นมากสำหรับเครื่องยนต์ทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินดีเซลติดแก๊สไม่ติดแก๊สจำเป็นหมด
อือฮึ ดีเซล ใช่ใช่
นะครับไม่ใช่ว่าเราไม่เติมได้ไหมแล้วจะเห็นผลในระยะเวลาสั้นไหมไม่เห็นหรอกพวกนี้มันเป็นระยะยาว
อืม ใช่
ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้น้ำยาหล่อเย็นแล้วเราทิ้งไว้นานๆเครื่องยนต์ท่านจะเกิดตะกรันข้างในแน่ๆ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นทางเดินน้ำหล่อเย็นในฝาสูบในเชื้อสูบเป็นหมด
ใช่ ตั้งแต่วาล์วน้ำปั๊ม
ในหม้อน้ำด้วย
ใช่
น้ำ
อ่า
หม้อน้ำก็ตัน
ครับใช่หม้อน้ำก็ตัน
ปั๊มน้ำสึกหรอแน่ๆเพราะว่าในน้ำยาหล่อเย็นมีสารหล่อลื่นปั๊มน้ำด้วย
อืม
ใช่
ช่วยลดอุณหภูมิได้ไหม
จริงๆช่วยลดอุณหภูมิได้นิดหน่อยเป็นผลพลอยได้เท่านั้น
อืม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 
นะครับแต่
เขาเน้นเรื่องของการพาความร้อนออกมา
อืมใช่
ถูกเขาเรียกว่าช่วยแลกเปลี่ยนความร้อนดีกว่านะครับ
ที่สำคัญนะไอ้ไอ้น้ำยาหล่อเย็นพวกนี้นะถ้าเรามือจับมันจะรู้สึกลื่นๆหน่อยๆสิ่งที่เห็นชัดเจนในเครื่องยนต์เนี่ยในในเชิงเชิงช่างเขาจะบอกเลยว่าน้ำยาพวกนี้มันจะไปลื่นกับลูกปืนปั๊มน้ำ
ลื่น ใช่ช่วยหล่อลื่น
ทำให้ลูกปืนปั๊มน้ำเนี่ยสึกใช
ทำงานได้ดีไม่สึกหรอ่เร็ว
ใช่สึกหรอช้าแล้วก็
อ่าอายุงานปั๊มน้ำก็ทนขึ้น
แล้วก็เสียงลูกปืนปั๊มน้ำก็ก็จะเงียบลงนะครับ
นอกนอกจากลูกปืนปั๊มน้ำเนี่ยข้างในข้างในเครื่องยนต์มันเป็นท่อเนอะ
อือหือ
ตัวผิวของน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยจะไปเคลือบข้างในท่อนะครับในจังหวะที่น้ำวิ่งผ่านเนี่ย
อืม อืม
ถ้าน้ำมีตะกรันหรือมีอะไรมันก็จะกลับไปเรื่อยๆ
อ่าถูกต้อง ปั๊มน้ำเนี่ยมันแรงนะโอ้น้ำวิ่งแรงนะ
ถ้าไม่มี
ใช่
ปุ๊บเนี่ยเวลามันไปเสียดสีกับเอ่อที่เป็นโลหะหรือเป็นอลูมิเนียมของหม้อน้ำเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะไปเคลือบด้วยส่วนหนึ่งทำให้ลดความฝืดทำให้ลดแรงเสียดทานเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้สำคัญผมบอกเลยว่า
ลดแรงเสียดทาน
ครับ
สำคัญ
น้ำยาหล่อเย็น RAVENOL นะครับ
อืม
ที่นำเข้ามาเนี่ยเป็นแบบสำหรับเมืองร้อนภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม อืม
Hot Climate
อืม
ออกแบบมาสำหรับการใช้งานในเมืองร้อนเลย
ใช่
คือออกแบบมาสำหรับบ้านเราโดยเฉพาะเลยนะจริงๆแล้วที่เราไปคัดเลือกมาเนี่ยนะใช่ไหมอันนี้
ถูกต้อง ครับ ใช่ น้ำยาหล่อเย็นมีสองประเภทนะครับใช้งานเมืองหนาวก็จะเน้นในเรื่องของ
อืม
Antifreeze ก็คือป้องกันการแข็งตัวของน้ำ
antifreeze อ่าป้องกันการแข็งตัวป้องกันเป็นน้ำแข็งอ่ะอ่า
อ่า ใช้ในยุโรปหรือรัสเซียอย่างเงี้ย
อืม
อุณหภูมิลบสามสิบห้าลบสี่สิบอย่างเงี้ยพวกเนี้ยถ้าไม่มีน้ำยาหล่อเย็นรับรองว่าเป็นน้ำแข็งแน่ๆ
น้ำแข็งแน่นอนในหม้อน้ำ
แต่เราก็เป็นลดตรงนั้นไปแล้วไปเพิ่มประสิทธิภาพใน
นะครับ
ของการระบายความร้อน
เมืองร้อน ระบายความร้อน
ช่วยระบายความร้อนให้กับระบบได้ดีขึ้นนะครับ
นี่คือสิ่งที่ RAVENOL ของเราเลือกมาให้เหมาะกับของประเทศไทยเรานะ
ครับ
ใช่
ครับมาใช้
สีละสี
สีนะครับหลักๆก็มีม่วงฟ้าชมพูเขียว
โอ้โหหนักมากเลย
สี่สีไปเลยครับ
แกลลอนหนึ่งห้าลิตร
หนักจริงๆห้าลิตร
ก็มันคือห้าลิตรไงห้าลิตรนี่คือ แกลลอนหนึ่งนี่เต็มประสิทธิภาพ
ก็อันนี้ก็คือนำเข้าแท้จากเยอรมันนะ
แกล แกลลอนเล็กมีครับ
ครับอันนี้ก็หม้อน้ำลูกหนึ่งก็อยู่ประมาณห้าลิตรนะ
ประมาณ ห้าลิตร
รถรถรถโดยทั่วไปใช้ไม่ใหญ่นะห้าลิตรเอาอยู่นะครับแต่ถ้ารถใหญ่ขึ้นก็ต้องเพิ่มไปนะครับ
หม้อน้ำลูกหนึ่งประมาณห้าลิตร ใช่ครับ หรือว่าถ้าใช้ไปแล้วขาดพร่องเราก็มีนี่แกลลอนเล็กลิตรครึ่งเติมได้
เนี่ย แกลลอนเล็กเติมได้
แล้วก็มีตัวที่เป็นพิเศษตัวหนึ่งก็คือตัวสีม่วงนะครับตัวนี้จะเป็นสเปคที่ตรงสเปคกับของโฟล์ก
รถ
นอกจากโฟล์กเนี่ย
รถยุโรปทั่วไปไหม
รถยุโรปทั่วไปด้วยแล้วก็จะมีสเปคที่เป็น
อืม
จี สิบสอง จี สิบสาม
ครับ
นะครับในรถโฟล์ก
อืม
Audi Porsche รุ่นใหม่ๆหรือแม้แต่พวกที่เป็นซูเปอร์คาร์เองเนี่ยจะ request ตัวสเปคตัวนี้ก็คือที่เป็น
ง่าย
จี สิบสอง จี สิบสาม
ครับ
ที่มาใช้บ้านเรานะครับเพราะว่ามันมันเรื่องของลดลดอุณหภูมิได้ด้วยนะครับอันนี้สำคัญนะครับ
ครับ ก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถยุโรปใช้ได้หมด
อือฮึ ครับ
รถไฟฟ้าใช้
รถไฟฟ้าตอนนี้กำลังจริงๆมันใช้ได้ นะครับแต่ว่าทาง RAVENOL เองเนี่ยกำลังเตรียมที่จะผลิตตัวใหม่ออกมาสำหรับรถที่เป็นไฟฟ้าโดยเฉพาะ
อืม
ครับ
และอย่างพวกนี้ใส่ไฮบริดได้ปกติ
อืม
ได้แน่นอน
อ่าได้ RAVENOL เนี่ยนะครับ จัดมาเพื่อเหมาะสำหรับรถยนต์ที่ใช้ในเมืองไทยบ้านเรา อายุการใช้งาน
กี่ปีนี้
สองปี
สองปีครับ
นะครับสองปีถ้าสมมุติว่ามันมันรั่วมันแห้งลงไปเราก็ซื้อขวดเล็กมาเติมนะครับแต่อายุการใช้งานสามารถใช้ได้ถึงสองปีนะครับสองปีเปลี่ยนที
ซื้อเติมอ่า ครับ ครับกำลังดี
นะครับ กำลังดีครับ
วันนี้ก็นำเสนอสินค้าใหม่ๆนะครับให้หลายๆท่านได้รับทราบกันมากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะครับก็สอบถามมาที่พวกเราได้นะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานพวกเราตอบ
อืม อืม
ได้ครับผม
ครับฝากฝากนิดนึงก็ใน ACS เราก็ นำสิ่งดีๆผลิตภัณฑ์ดีๆของ RAVENOL มาให้กับลูกค้าเรานะครับฝากด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วพบกันใหม่นะครับ
ได้ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
RAVENOL, the lifeblood of your car.